สนับสนุนโดย กลิ่นปากแค่ไหนก็เอาอยู่ ไม่เชื่อถามคนที่ใช้ซอลดูสิ ซอลเค็มแต่ดี เครื่องกรองน้ำเซฟ รุ่น P-Health Chevrolet Trailblazer กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว จริงใจเสมอ พิเศษเสมอจากเครือธนาคารกสิกรไทย
นี่กรรมการตัดสินนี่
เอาทำไมให้อ้อเป็นกรรมการตัดสินนะ
อ้าวอ้อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอาน้ำแข็งถูหลัง ไม่รู้เหรอ
มีภาพยนตร์กำลังจะออกครับ เรื่องจันดาราครับ
จันดารา
เขามีซีนนี้พอดีครับ
ยังไม่เข้าเลยออกแล้วเหรอ
จะออกออกฉายครับ
จะเข้าฉายเมื่อไหร่
หกกันยาครับ
หกกันยาเอ้าจันดาราเดี๋ยวก่อนที่เขาเคยทำอะไรนั่น
เขาทำมาแล้วรอบ
ใช่
มา
แล้วนะโอ้เล่นเป็นอะไรเนี่ยเรื่องนี้
อันนี้เล่นเป็นจันดาราเลยครับ
เฮ้ยเราเล่นฉากนี้มีเทคบ้างไหมถ่ายไปยังไอ้อันไอ้อัน
ถ่ายหมดแล้วครับเรียบร้อยครับแต่ว่าน้ำแข็งนี้จะไม่ไซส์นี้ครับ
ถนัดมือดีนะ
อันนี้ใหญ่ไปหน่อยฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไหน
เพราะว่า
ไม่ใช่ใช้นี้เอาอุ้มไปดิถือไว้ถือไว้
ไม่ใช่เขาไม่เขาไม่ใช้อันนี้พี่ติ๊ก
อันไหนอันไหนแค่ไหนอันแค่ไหน
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ขนลุกหมดครับไม่ไหวครับ
ขนลุกไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ก้อนเล็กๆเหรอ
ก้อนเล็กๆ
อ๋อก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆเอากัดออกมาสิก้อนเล็กๆพอ
เฮ้ยเอาลงได้ยังเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย
เอาแขนถือ
เชื่อเลยนะ
จริงๆมีมีสองภาคครับแล้วก็จันดารานี้ก็จะเรียกว่าจันดาราปฐมบทครับ
คือหกกันยานี่คือเข้าอันปฐมบท
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไอ้ภาคสองนี่จะมา
เดี๋ยวค่อยมาครับยังยังถ่ายอยู่ระหว่างการถ่าย
อ๋อระหว่างการถ่าย
แล้วแฟนเราเล่นด้วยไหม
อ่ากุ๊บกิ๊บไม่ได้เล่นครับ
คบมากี่ปีเนี่ยกับกุ๊บกิ๊บเนี่ย
โอ้ก็นานแล้วครับก็ประมาณเจ็ดปีอะไรเงี้ยครับ
นานมาก
เหมือนเพื่อนครับตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเอ่อ
แล้วอะไรอะไรอะไร
หรือยัง เอ่ออะไร
อะไร
เราสองคนคบกันใช่ไหมสองคนแล้วหรือยังหรือยัง
กินข้าวหรืออะไรเออไปเจอพ่อ
บอก บอก
อาบอกรัก
แฟนไหม
บอกก็ก็มีครับต้องมีบ้างครับ
ไอ้บอกว่าเคยทำเซอร์ไพรส์กุ๊บกิ๊บด้วย
เคยครับ
แต่เขาไม่เซอร์ไพรส์แต่เขาไม่เซอร์ไพรส์เหรอ
เคยอย่างนี้ครับป๋าผมเนี่ยอยากเซอร์ไพรส์กุ๊บกิ๊บมากครับผมก็เลยอ่ะวางแผนไว้ว่าว่าผมจะเซอร์ไพรส์เขายังไงอะไรเงี้ยผมก็แบบเอารูปเอาอะไรเงี้ยแปะไว้ที่กำแพงอะไรเงี้ยเยอะ
กำแพงไหนกำแพงไหน
บ้านสิบ้าน
ติดข้างฝามี
แปะกำแพงโบสถ์มันออก
เซอร์ไพรส์เจ้าวาด
ออกวัด
แล้วก็มีรูปคู่รูปนู่นรูปนี่มีดอกไม้มีดอกไม้วาง
โรแมนติกนี่
มีพยายามอยู่ครับพยายามแล้วก็จุดธงจุดเทียนอะไรเงี้ย
ผู้หญิงมาเห็นนี่ได้แบบเซอร์ไพรส์
ใช่วันครบรอบครับแล้วก็กุ๊บกิ๊บเขาก็เลยมา เขาก็แทนที่เขาจะแบบ happy อย่างเงี้ย
เออ
บอกนี่คิดว่าตายเหรอเนี่ย เหมือนเหมือนแบบเหมือนงานแบบเวลาคนเขาเสียชีวิต
ไว้อะไรไว้อะไรไว้อะไร
นี่ก็จุดเทียนจุดอะไร
เอาดอกไม้โปรยอย่างงี้
ผม ผมเลยแบบแทนที่จะหวานนะแบบแป๊กเลยแบบกลายเป็นหัวเราะไปอะไรเงี้ยแต่เขาก็ขอโทษเขาบอกว่าก็เข้าใจครับ
เข้าใจ
เข้าใจว่าพยายาม
มาก็ดูตกใจนิดหน่อยแถวนี้มีอุบัติเหตุ นี่ธรรมดาได้ได้ทำกับข้าวช่วยแม่ทำกับข้าวอะไรมั้งป่ะ
ไม่ค่อยครับ
โอ้ยเจอแม่พี่หน่อยแม่พี่ชอบมากเลยอยาก
เลย
อยากมีลูกชายหล่อแบบนี้ดิแม่เรา
โอ้โหแล้วดูลูกแต่ละคนสิ หายไปนี่ไม่เจอเลย
ใกล้เคียงนะก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงอยู่นะ
อันนี้ข้างในมีข้างในอีกคนนึงนะ
แข่งปักนะ
พาไปเจอแม่ดิพาไป
แม่อยากเจอ
เจอกันนะไทยนะ
ไทย
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวเราไปซ้อมถูน้ำแข็งกันดีกว่า ไป
เซ็กซี่มันต้องทำให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
แข็งไม่เท่าไหร่หรอก
แม่ แม่ทำไมวันนี้จิ้งหรีดเยอะเงี้ย แม่ค่ะน้องโอมา
แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูกตอง
สวัสดีจ้ะแม่
สวัสดีจ้ะแม่ต้องเล่นเป็นต๋องด้วยหรือเปล่า
วันนี้ต๋องจะมาฝึกวิทยายุทธจากแม่ครับ
อะไรจะทำอะไร
ผัดสตอครับแม่
ผัดสตอ
ครับ
โอ้ชอบทานสตอมาก
มามามา
ใช่ครับเป็นคนที่กินสตอจริงจังเลยครับ
จริงป่ะครับ
ใช่ครับ
กินเป็นเม็ดๆเลยป่ะครับ
กินเป็นจานๆเลยครับ
จริงมากครับนี่อย่างนี้ทานได้เลยป่ะ
นี่
โอ้อย่างนี้อย่าพึ่งครับเนี่ย
อ่ะอย่างนี้ดิบไปใช่ไหมดิบไป
นี่ตามเนี้ยนะ
คือกะปิครับ
กะปิก็ใส่ ใส่พริก กระเทียม กะปิตำรวมกันลูก
ตำเพิ่มอีกไหมครับ
ตำตำนิดหน่อยลูก เดี๋ยวย่าจะทำไอ้นี่ให้จะรวนหมูไว้ให้
โอ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแม่ตำไว้เนี่ย
ตำตำให้มันละเอียดกว่านี้
ละเอียดนิดหน่อย แม่แม่ใช้โอเยอะนะโอมือเจ็บ
เดี๋ยวเป็นไรเย็บต่อยใครมา
เปล่าครับแม่ขี่จักรยานชนกับสลิงมือเป็นรูครับแม่ครับ
คุณ
ประเด็นคือต้องมีเพียงด้วยไอตอนเพียงเนี่ยสกปรกเลยตอนนี้ เข้าแผลร้อนเนี่ย โอ้แล้วปกติชอบทานสตอมากใช่ไหม
โอ้ชอบครับเพราะว่าผู้จัดการก็เป็นคนใต้ครับแล้วก็อยู่บ้านเขาบ่อยเขาผัดสตอก็สักพักก็ เออเริ่มอร่อย
เฮ้ยอร่อยใช่ไหม
ติดใจติดใจโอ้โหคราวนี้ติดแบบงอมแงมเลยครับ
ไอไอตอนกินสตอนี่ไม่อร่อยมันอร่อยไม่เท่าไหร่ไอตอนเข้าห้องน้ำนี่มันยังไงครับ
คือตอนมันมีปัญหาตอนนี้แหละครับเขาบอกเนี่ยกินสตอนะเหม็นนะพอเข้าห้องน้ำเนี่ยคนอื่นเขาเข้าตามไม่ได้ผมบอกเฮ้ยไม่จริงหรอก ตอนกินไม่เห็นเหม็นเลย
ครับพี่ครับพี่โค้ดใส่กระทะให้หนูหน่อย
อ่ะแล้วไงนะครับแล้วไงนะครับ
แล้วก็ผมก็เลยลองเข้าห้องน้ำดูครับ เพื่อนก็เลยเข้าตามเพื่อนบอกว่าทีหลังเนี่ยเข้าห้องน้ำอ่ะช่วยบอกก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงครับ อ๋อนี่
ใช่ครับมันเหม็นครับ
เออ
เอาคนมาใส่นี่เลยลูกใส่ตรงน้ำมันตรงเนี้ย
ไปเลยนะครับแม่ครับ
ไปเลยครับ
เออมาเลย
ไหวไหม
โชว์เขาให้ครับ
อืม แม่ทำไมแม่ไม่เอาน้ำพริกตรงนี้
แม่เอาหมดเลยวะครับแม่
หมดเลยครับหมดเลยครับ
หมดเลยลูกหมดเลย เอาแล้วลูกพอแล้ว
พอละโอเค
มีอีกหน่อยครับแม่
ปกติโอ้ทำกับข้าวไหมครับโอ้
นี่
โอ้ทำกับข้าวไม่เก่งครับ
นี่ อันนี้ย่า
เออ
ถนัดกินครับ
ย่าตำไว้แล้ว
ถนัดด้านกินอ่ะ
ลองชิมดูสิให้มันรสชาติอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่ตำไว้ใช้ได้ไหมนั่น
ใช้ได้ก็แม่ก็เอา
อืม
เป็นไงครับ
มานี่
เข้มข้นเลยครับพี่พงษ์ครับ
กะปิอืม
ในนี้เราก็ตำเหมือนตำน้ำพริกกะปิอ่ะ
อ่ะ ทำอะไรนี่อะไรหน่อยจิ้งหรีดร้องตลอดเลยค่ะแม่ เราทำนี่เงียบไปนะแม่นะ
ใช่ คนแก่ทำอี
อะไร ไอคนดูใช่ไหมอี
อืมคน
หนุ่มๆทำเป็นไง
กรี๊ด
อ่าอย่างเงี้ย
ต้องอุดหูอ่ะ อ่าเดี๋ยวโอ้เป็นผู้ช่วยย่าคอยเอากุ้งใส่นะลูกนะ
อ่ะ อืม
ได้ครับนะครับ
แม่คะโอโอเขาเรียนเซนต์โดมินิกเหมือนกันนะแม่นะ
เหรอ
อ่า เซนต์โดมินิกนะศิษย์เก่าเซนต์โดมินิกนะแม่เขาผูกพันนะเซนต์โดมินิกเนี่ย
อื
ครับ
ม
เป็นคนคิดด้วยครับแม่ครับ
เออคาทอลิกด้วยเป็นไง
เหรอ
เข้าตระกูลนักบุญ
นักบุญล่ะ
นักบุญ
อะไร
ดอมินิกครับตามโรงเรียนเลยครับ
โอ้ตามโรงเรียน
เขาเขาถามว่าว่าอยาก
อ่ะเทมา
เท่มา
เป็นนักบุญอะไรเขาคิดไม่ออกครับ
เอ้ยตอนนั้นน่าจะคิดออกแล้วครับตอนนั้นเป็นเด็กอยู่นะครับ
ก็ นะ ประมาณประถมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมาเปลี่ยน
โอ้ก็เลย มองไปเจอรูปนักบุญดอมินิกก็เอา ท่านเลย
นี่เสร็จแล้วก็นี่
ค่ะ
นี่แหละ
แป๊บเดียว
ที่ทำให้มันเหม็นน่ะ
นี่แหละ
<laughs> แต่มันอร่อย
สีเขียวเออ
อ่ะเอาช้อนมาชิมลูก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออชิมไป
เข้มข้นนี่ยังไม่เข้มข้นย่าจะเติมไอ้นี่หน่อยน้ำพริกกะปิ
เอาเลยนะครับย่าครับ
เอาเลยเอาเลยสุกหมดแล้วทุกอย่างกินได้เลย
ชิมสตอเลยเหรอครับโอ้
เอาเอาเอาน้ำก่อนก็ได้ครับ
ชิมสตอเลยก็ได้ครับพี่ไม่ว่าครับ เป็นไงครับ ชิมกับสตอเลยก็ได้นะ
อ่อนไปอ่อนไปหน่อยไหม
อืม เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยแค่นี้กรี๊ดอ่ะ เขายืนช้อนให้แค่นี้โอ้ย
อืม
เปรี้ยวไหมลูกเปรี้ยวยัง
โอ้ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงครับ
มีทั้งหญิงทั้งชายเดี๋ยวกรีดเดี๋ยวเง่าเง่าหมดเลย
ต้องบีบผ่านมือคุณย่าด้วยครับ
ใช่
ใช
เพ่ราะว่าไม่งั้นจะไม่เค็มครับจะผ่านมือจะเค็มพอดี
เพราะว่า ผมว่ามันอร่อยตรงนี้แหละครับ
ใช่ถูกต้อง
นี่เราลองลองไอ้นี่ไว้
เอาอะไรครับแม่ ลองอะไรฮะ
ลองเม็ด
อ๋อ
นี่
โอ้
ย่าลอง
นี่
กลัวเม็ด
เม็ด
เม็ดใช่
จะลงไป
เอาคนโอ้คนลูก
ครับผม
โอ้ไหวเปล่าอืม
ไหวครับ
ครับแค่นี้เสร็จแล้วเหรอคะแม่
เสร็จแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้อ่ะ
ตักสวยๆอย่าให้เลอะขอบจาน
ครับ
ได้ครับคุณย่าครับ
เอาแม่ครับแม่ถือไว้สิ
มาบ้านนี้คุ้มจังเลยครับ
ทำไมครับคุ้มไงครับ
ก็ได้
อิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แถมได้กลับบ้านด้วยนะครับ
ได้กลับบ้านอีกต่างหากครับ
อะไรนะ เป็นไงครับโอ้ดูดีมากเลย กุ้งตัวใหญ่
ขาดรสอะไรไหมลูก
เป็นไงครับโอ้เป็นไงครับ
ขาดรสอะไรไหม
หน้าตาเมามันมากครับแม่คะ
ใจเย็น
ขาดขาดผมว่าขาดกล่องเอากลับบ้าน
ๆกล่องนี้
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ทั้งกระทะเลย
ทีมงานที่เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เสร็จแหละ
ไม่ต้องน้ำปงน้ำปลาเลยใช่ไหม โอ้เดี๋ยวพอเราทานเสร็จนะพี่ว่าเดี๋ยวไปเช็คดวงหน่อยไหมเคยเจอหรือยังอาจารย์ติ๊ก
โอ้โหคนนี้น่ากลัวครับ
ไอ้น่ากลัวพี่ก็ว่าอย่างนั้น
แต่อันนี้ผมนับถือเป็นอาจารย์เลยครับ
ครับ
ไปครับกุ้ง
ไปครับอ่ะทานให้เสร็จก่อนครับไม่ต้องรีบครับพี่ไม่รีบ
น้องๆกินสตอไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่แบ่งให้
หือออกอาการปลื้มผัดสตอจนออกนอกหน้ามากๆเลยนะคะหนุ่มมาริโอช่วงหน้าตามชมพยากรณ์ดวงชะตาราศีว่าหนุ่มหล่อคนนี้เหมาะจะคู่กับสาวสไตล์ไหนนะคะ
คู่หูคู่ครัวหิวเหรอเข้ามาในครัวเนี่ย
ไม่ได้หิวแต่พี่กุ้งมาก็ดีแล้ว
อ่ะ
ช่วยทำโจ๊กหน่อยดิจะเอาไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล
อืมไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่เลย
เอานะรีบๆเถอะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลสาย
งั้นเดี๋ยววันนี้เขาจะต้มโจ๊กให้แก้วด้วยหม้อหุงข้าวใบนี้
จะได้เหรอ
หม้อนี้นะมันทำได้ทั้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งแถมยังอบได้มีหลายโปรแกรม
เหรอ
เอองั้นเราก็เริ่มจากการเอาข้าวสารใช่ไหมมาหมักกับเกลือป่นแล้วก็น้ำมันหมูทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาใส่หม้อแล้วก็เทน้ำซุปตามเลือกโปรแกรมคองจีแล้วก็กดปุ่มคลุกพอข้าวใกล้สุกก็ใส่นี่เลยฟองเต้าหู้แล้วก็หมูเด้งแล้วเดี๋ยวเราก็ต้มต่อจนเสร็จใช่ไหมแล้วแก้วก็ตักเสิร์ฟพร้อมกับไข่เยี่ยวม้าขิงซอยแล้วก็หอมซอย
มาแห่ถ้าเกิดมันสะดวกรวดเร็วขนาดนี้แก้วว่าแก้วเอาไปทั้งหม้อเลยดีกว่าเพื่อนก็ชอบแน่ๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆโตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่